สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนสบายดีพบพ่อกับพอลล่ารักกินี่จ้าพี่น้องก็สวยกันยังคนสั่งกะลายพี่น้องพบพ่ออยู่บ้านอำมาลาคือเก่าจ้ามื้อนี้ก็สิร่วมผีแล้วจ้าพี่น้องมาพ้อกันครบสุขคนบางทีนะก็สิบ่ได้เมื่อวันนี้นะอาจจะได้เมื่อมื้ออื่นเช้าเพราะว่าหมู่คู่มาครบพี่น้องสืบโซลาร์เซลล์มา <laughs> มาฮอดกับไฟดับสุดท้ายก็ได้ใส่โซลาร์เซลล์ชาร์จแบตพี่น้องผลประโยชน์
ก็นั่งจมบูดจมบูดนะกว่า
มาฮอดก็ได้ใส่ผลประโยชน์เลยจ้านี่จ้าชาร์จแบตกันละจ้าพี่น้อง
ซื้อมาปุ๊บก็ได้ใส่ปั๊บเลยเนาะ
สองพันหกร้อยบาท <laughs> มีผลประโยชน์ทันทีเลยจ้าทดสอบสินค้าพี่น้องมาอย่างผี
ไป ก็มาตามคำเรียกร้อง
นี่กูสูบยาอยู่มันก็ถ่ายกูเนาะ
ก็ไม่มาตามคำเรียกร้อง
กูกำลังสโมกิ้งอยู่
มาคิด
สั่งกัน
สวัสดีเจ้าค่ะเพิ่งมาถึง
ข้าวยาตลอดนี่ดิ
อีหยังเขายาอย่าง
เจ้าค่ะ ก็มาตะหอดตะเมือง
กันเด้นะอีมะเร็งนี่แหละ
บ่ญาติยังมาเล็งมาเล็งซื่อๆบ่ได้มายิง
มันเลงซื่อๆนะ
มันเสีย มันสิเอามะเร็งปอดมาฝากกูดิติ
<laughs>
เว้งนะกูเห็นกระจอย
บ่
เอามาทำไมไม่โหลดไม่ได้
รุดบนนี้คือเป็นมาเล็งอะไรเลยเฮ้ย
อืม
ขาดอีหยังเหรอ
กูกะหันมีเสื้อ
ขาด ขาดนั่นไง
คือว่ากูจ่อยอยู่ผู้เดียวมันยังมาจ่อยน้ำกูอยู่ติ
เอ้ยน้ำหนักกูหลายกูมึงอยู่บ่แจก
โอ้ยนั่นนักกระดูกแล้วบ่
นางหินมันลงหู
<laughs> มันมันลงคืออัมบาลาบ่
ลงเฮา
<laughs> อันนี้ลงของแท้ <laughs> อีเดียลงของแท้
เอากระบะ บ้าอันเป็นกรรมพันธุ์แนวใหญ่อันนี้นะพันธุ์ใหญ่
อ่ะบ่ พันใหญ่บ่
ว่ายังก็บริเวณฉันเลยนะคะ
มึกแต่กลัวใหญ่
สิเว้นผายเต้นความมีว้าวบ่เฮ้ยอะไร
<laughs>
ให้สิกล้าเต้นความหัวเจ้านางบ่ได้เว้นได้
เออ
ก็ต้องผ่านเจ้าอีหยังก็ต้องผ่านเจ้า เจ้าเป็นเจ้าของพี่ปัสซ่า
อ่ะบ่ <laughs> ต้องคอดีก่อนบ่แต่งพาเวนขอก่อนบ่
เออ เฮ็ดหยังทำหยังก็ต้องได้เบิกได้นายก่อนได้ ต้องผ่านเจ้า
มื้อนี้มีไอ้
อีน่ะกับพิษมูอยู่
บ่
เขายายเลย
ป้าเข่าอีกแล้ว
สู้กูยังบ่พร้อม
คือหากเห็นนางปล่อยผมผมนางก็ยาวเนาะ
เขาคือว่าเพิ่นเป็นนางเอกนี่กูบ่
นางสาผมบ่ทัน
อืมยายนางไปยืนอยู่กลางทางเด้อค่ะ
พร้อม
คืออย่าง
โอ้ไข่หัวหลกหัวโกะ
<laughs>
เฮ้ยสะบัดต่อไม่รอแล้วนะ
เออสะบัดต่อสู่แม่สีต่างเลยบ่
เอออย่าขึ้นไปสตางค์อยู่บ่
เออคืออย่าได้เฮ้ย
หากูกระทายาทแล้วเนาะ
อ้าว
อ้าว
จักกันเล่าบ่
โอ้ยเราเป็นลูกพี่
คุณแม่สิตาง อันนั้นนะคุณแม่สิตางอันนี้คุณแม่สิตาย
<laughs> ใกล้แล้วบ่
คุณแม่กำลังสิตาย
บ่
ฉันก็เลยมาถามอยู่นี่นะฉันว่าให้
ปกตินางบ่ได้ออกเต้าหู้ง่ายๆแต่มื้อนี้นางคือออกบ่
เอาขนาดกูไก่ไปไก่มาเขาก็เห็นมือนี่
เออ
ฝนตกน้ำ
ก็เลยเว
ไปเอิ้นหาก็บ่ได้เห็นอ๋อเมื่อวานฝนตกเลยออก
เอาเอามาหา
น้ำท่วมหู
ญาติญาติอำมาลาลื่นกินแมงเม่าเมื่อคืนนี่บ่สิออกมาหากินแค่
ก็ว่า
แมงเม่าออกก็เลยออก บ่
เออ ฉันจะไปเฝ้าก้า
อ๋อ
สามพ่อไปเดินไปเดินอยู่กินก้า <laughs> ก้าไปเดินไปเดินอยู่
<laughs> นึกว่าฝนตกเลยแมงอันเออออกมาหากินแมงเม่าซะดอกอามาลากินผู้เดียวก็พอแหละเมื่อคืนนี้
ฉันกินบ่ทัน
ขี้โก้ขี้เกียจแถวเพื่อน
บ่
อามาลากินก่อน
บริยังนะคะ
เบิดก่อน
<laughs>
ค่ะวันนี้ก็วันดีค่ะผีมารวมกันค่ะพี่น้อง
มาหากลับมาแต่เมืองนางเมื่อย
เราจะทำอะไรให้กันกินล่ะ
ผีรวมกันอะไรจะเกิดขึ้น
แต่แต่ตอนนี้ผีกำลังหิวนะ
อยากเกิดขึ้นบัดนี้
หาอะไรมาจ้ำผีหน่อย <laughs> ได้ข่าวว่าไปเมียงไปนามา
แต่งพาเวทไหมเฮ้ย
ก็ไปหามาหน่อยตี
หาเครื่องเส้นไหว้
เออหามาเส้นมาไหวนะแม่อู
แต่งนึกว่าสิได้แต่งพาเวน
มีแต่แกงหน่อไม้
นาสิผัดกะเพรากุ้งไปหาข้าวเจ้ามั้ง
แจกกับว่าดค่ะอิ่มเลยค่ะมาฮอดแล้วก็ใส่แล้วไม่ต้องห่วง
ผัดกะเพรากุ้งบ่
นาสิว่าสิผัดกะเพรากุ้ง
มาฮอดได้กุ้งมาพี่น้องได้กุ้งมาแล้วก็ว่าสิผัดกะเพรากุ้ง
แกงหน่อไม้ต้มปลา
นางอยากกินผัดใส่ดอกผัก
ให้นางเป็นอัน
เป็นไร
อันเซฟ
เต้าข่าวอยู่ซะเลย
คือเก่า
เป็นเซฟ
มื้อวานก่อนนางสีมากับเป็นเซฟเองจ้ะ
เซฟอะไรวะเซฟ
ผัดกะเพราค่ะ
เส
เชฟนั่นเหรอ
นางผัดกะเพราของนาง
สะกด <laughs>
พี่น้องผัดกะเพราของนางใส่ฮอตเกลือค่ะอามาราก็เฮ็ดอันสูตรว่าบ่เน่าบ่เปื่อยพอแล้วมาเจสีแห้งใส่เกลือว่า
อะไรวะเซฟ แต่ก็ไม่ได้
ว่า
ซ่า
เค็มนะเอ้าเธอใส่แต่รสดีใส่ผงนัวเธอกิเธอทำเค็ม
แต่กระแซบ ดีนั่นบ่ใส่ปลาแดกปกติ
ใส่แต่กูอยากใส่ผักกะเพราปลาแดก
<laughs>
มือหนาสิเฮ็ดผักกะเพราใส่ปลาแดกให้สุกินเด้อ
จักว่าแซ่บบ่จัก
สูตรจีสีนะคะพี่น้องค่ะว่ามันจะกินได้ไหมวันนี้เธอมา
นึกว่าสิเมื่อมื้อแลงหรือสิเมื่อมื้ออื่นบ่รู้บางทีก็มื้ออื่น
กี่วัน เมื่ออื่นค่อยเมื่อแล้วกัน
อื่นจะสิเมื่อ
ยูอุ่นเอี่ยมมาลาสกอนแมลง
นอนคนทุกมื้อนี่บ่ได้นอนนำกัน
อ่า
จักว่าสร้างกันแล้วบ่จักบ่ได้นอนกันโดนเขานอนห้องน้ำมันบ่ได้
เป็นอะไรเป็น
<laughs> กลัวมันแคบกลัว
เออเอานอนเตียง
หันใจบอกว่า
เออ
ก็นอนเตียง
แต่ก่อนอะนอนนำกันได้พี่น้อง
ที่นอนได้มาแล้วเฮ้ย
นอน
ได้มาแล้ว
ขากาดกันเยอะ
ที่นอนได้เลย โอ้ยทำสิโยมแม่ได้ผู้มาอันทดลองงานเหรอ
จับปากบ่แน่กูเปิดเติมน้ำมันรถมันมื้อนี้นะ
ทุง
นางยื่นอกเด้อยื่นอกพกถุงกูเห็นเต็มเบาะอยู่กูสิขาย
ป้องกันนี่ก็แก้แย่แล้วแก้ไม่ทันนะ
อ้าวบ่กะสิมีคนมาหาแต่ว่าจังหวะเตรียมไว้เต็มเบาะรถอยู่
บ่ รุ่นนี้ยังยาน
เอามาแบ่งให้กูแน่เพื่อกูได้
บ่รุ่นนี้ยังป้องกันอยู่บ่
ว่าไปเลยพี่น้อง
กัดไส้กัดไส้ลายเด้อเฮ้ยมันโบ
ใส่หลายๆสั้นบ่
<laughs> เออ
ขนาดมันก็หิว
บอแมนใส่หลายๆคน
อืม
บ่
เธอหนึ่งสับกินนะผู้เดียว
บ่
กินเทละซิบเทละซาว
ค่ะ
เอา ก็เรียกว่าเป็นผัวเป็นพันคือกู
ฉันหูอยู่ดอกว่าของเธอนะรถไฟกับเขาอวยได้ค่ะรถไฟกับเขาไปอวยได้ค่ะพี่นาง
มีผัวเป็นพัน จ่ายทีละพัน <laughs>
สูก็อย่าว่าเฮ็ดบาปมันหลาย
บ่
ความจริงก็อย่ามาคายมันหลาย
จากแล้วมันนอนเฮือนผู้เดียวแล้วจะมันอร่อยบ่จักเจ้าว่าสามผัวสี่ผัวก็บ่จัก
กูว่า อีสองอีเนี่ยก็ซูซีกันแหละ
สมัยก่อนนางลาแต้บนะจ๊ะสาวลาแต้บนะจ๊ะสาวเสือลายนะจ๊ะ
อีไลริวไลลอง
สาวซ่า
ไป
จากเด้ <laughs>
จาก <laughs>
มันทำบ่ฮู้บ่ซี่
ถ้าเป็นบหูบทสี
อะไรอ่ะ
ประวัตินางกับบไดธรรมดา
เฮ้ยฉันไม่ได้ล่าดอกฉันงาม
อ่ะบ่ ผลงามแต่ก่อน
เขาเข้ามาหาเองบ่
เขาเก่ามาให้เองโอ้ยสู
บ่แม่นเขาเข้ามาหาเองนะบ่แม่นเขาเข้ามาท่าตีบ่
บ่แม่น บ่แม่น ฟังฟังกูสิว่า กูกับกูกับบ่ได้โง่คือคนบางคนดอก
เออนี่นี่
โง่จังใดโง่จังใด
ใหญ่กัดคืน
อันผู้ชายอันส่งจิก เพิ่นน่ะไฮโซเพิ่นว่า
อุ้ยสู้ว่าว่าให้กูอีกแล้ว
อ้าว
เออ
อ่า
อ้าวกับเขาบ่ฮู้อหลีเนาะ ก็สิเฮ็ดอะไรซะ
ไปนั่งกินเบียร์อยู่บุญบ้านโพนน่ะเด้มัน อีนี่ยำรักกับไป
อืม
เออ
ว่า
เอาที่ผู้ชายส่งซิกให้หล่อนหล่อนบ่ฮู้จักนั่นเด้มันเฮ็ดหยังสู่เพิ่นว่า มันชอบกูบ่เพิ่นว่า
อ๋อ มันกสิปานนั่นตีอัมบลาน่ะมันก็โอ
บ่แม่น
นี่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 
้ อีนั่นบ่
เออ
เฉพาะปอกรุดเนาะห้องตายกากากปอกรุดเพราะว่าออกมาขาย
ตอนนี้เพิ่นว่ากูอยากกูอยากย้อนเวลาได้แน่นอนสู่เพิ่นว่า
มันติดยอดอยากเบิกมันหนามาหาเปิดซิงตอนอายุสามสิบห้านี่
ช่วยกันอย่าเผากู
โพดโพดเสียชาติเกิดกระเทย
เอ้า เว้ากันสิมาเผาเอามาลาบเอามาเผากูแต่หลอน
อ่ะเปิดซิงตอนอายุสามสิบห้า มันคือความจิกที่เราไม่ได้เบ้าลิ้นนะฮะก็เปิดซิง
อย่าเว้าออกซื่อคนสิฮู้
เพิ่นโดนช่วงตอนนั้นโดนเชิงอายุสามสิบห้า
อ้าว รักษาพรหมจรรย์
โอ้ยเขาโดนเชิงแต่อายุสิบสี่พุ่น
สาธุ
อ้าวก็กูบ่ได้งามคือซูเนาะ ก็บ่ได้งามคืออามาลาคือเจ๊เจี๊ยบเนาะ
สิบสี่สี่เข่าได้อำมาลานะ
จักเด้ฉันก็
หมู่พวกอะโดนเชิงแต่อายุสิบสี่บัดเพิ่นว่าโดนเชิงตั้งแต่อายุสามสิบห้า
สามสิบห้า จนว่าหูยุ่มมันบดีพอแห้งแล้ว
เอาไปอาม่าแหละสิตายปลาคอย
<laughs> แต่ก็ยังคุ้มเลยเฮ้ยได้อยู่เทื่อนึง บทเสียศาสตร์เกิดกระเทยดอกเฮ้ย
พ่อเพิ่นได้ถามเนาะตายไปกะก็จึงเซิงหรือบ่
พอตราบ่ได้มีประวัติอยู่ว่าเขาสาผู้ชายกลับไปขายว่าห้องตายกากากจนปอกหลุดว่าสั่นโอ้ย
อืม แต่
ห่าแดกจ้ะ
สุดพ่ออาจจะมาเบาโอ๊ยสวัสดีค่ะ
เอา มันคือความจริง เอาความจริงมาเว้า
เอากูมาเผาหลินรู้เป็นบ้า ค่ะ ประสาทแต่สวด
นางอายุบันไดแห่งอืม เท่าคำบ้านคำเมืองจึงยามได้นางสิไป
เอาบ่ มึงน่ะบ่เฒ่าติ
กระซูซีกันน่ะล่ะ
มึงก็ว่าแต่กูเฒ่า
ไม่ว่าเถ่าเบ้า
พี่น้องมื้อนี้กระเทยเฒ่ารวมตัว
กูบ่ได้เฒ่ากูเกิดก่อนมึงซื่อ
อยู่นี่ก็รักสามเบิดแล้ว กูเกิดโดนซื่อๆ
เออมึงเกิดก่อนกูซื้อมึงสิบ่ไปก่อนกูเฮ้ยสิกูไปก่อนมึง
ๆแต่กู
ไปพร้อมกันน่ะล่ะมันจะม่วน
กูอัน
<laughs>
อะไรยังเกาะพี่ดีกว่ายัง
แมนประมาณนั่นแหละ ร้อยเกิน
อะไรลอยเกินอายุ
เกิน
รวมโตกันนี่ก็สิร้อยปลายปี
มันบ่เป็นมันสองร้อยพุ่นบ่
ว่าสองร้อยเด้อ ว่าร้อยปีเด้อ
บ่แม่นมันสองร้อยพุ่นบ่
แต่กูผู้เดียวก็จีเครื่องร้อยแหละ
พี่น้องกระเทยเฒ่าขายกันแล้วบัดนี้โอ้สุดท้ายกระเฒ่าเบิดสามเบิดสี่นี่แหละจ้า
ยังคือฝ่าวเกิดแต่บ่คือฝ่าวตายใช่ปะ
อีนี่ก็เครื่องร้อยแล้วนี่นะ
เออ
รองอันดับสองได้แก่หมายเลข
อย่าง
หมายเลขยัง
เด้เด้มาเลขอำมาลากากีเด้ เว้าอีหลีสรุปผู้ใดอายุหลายกว่าหมู่
กูนี่นะ
<laughs>
อันดับสองอันดับสาม
มันก็สิได้ตายก้อนหมู่นั่นแหละมันเฒ่าแล้ว
อันดับสี่อันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามอันดับสี่
กูนี่ อายุหลายกว่าหมู่แล้วก็งามกว่าหมู่
บ่โอ
อ่า
ตรงไหน้คะ
เจแมนมันงาม
เอาในความมั่นใจกูอีนี่
สุบอน
งาม
เบิ่งไปเบิ่งมาก็คือแม่สีต่างอยู่ได
สร้างว่า อันผมน่ะก็หลายหลายสูบงเนี่ยผูก
เออผมมันหนาเนาะ
อันกูมาทาอันเป่าผมทาอีนี่นะทาอันทามันแต่งหนาทาอีนี่นะทามันเป่าผม
เออ
ผมกูมาทันแหงอยู่เลย
เบิ่งเนี่ยผูก
เออผมหลายเนาะ ผมข่อยน่ะน้อยเดียว
อะไร
ฮะ
ผมหลายผมยาวผมสวย
โลกา
บัดหน้าบัดคือผี
มันสีดำแล้วบ่เดี๋ยวนี้
<laughs> สวยแต่ผม
ใครมันบอกไปแล้วกัน
สวยแต่ผมค่ะ
ตอดกันกำลัง
สร้างว่านะมึงก็ได้
มัดนะได้
มันคือผมมาเนาะโอ้ยอีนี่มีเห่าสู
โลกพ่ออยู่
เอาสะพอผมหนามีหาวติ
ว่า
ซ้ำพอเห่ามันหมักอยู่ผมมันหนาเนี่ยมันเนี่ยผูก
บ่จ้างบ่ดำเนยฮะก็จะไปดำ
บ่มีดอก
ไปเดี๋ยวนี้
หมากผมบ่จ้ะ
คู่เท่าไหร
ฮะ
นี่หมากผมคือใครเห่า
มัดเท่าไรโลกะบ่ไปมัดปะ
ล้างแท้
คู่ห้าบาท
หมากผมเป็นหมา
มันบ่อันนั้นเลยมันบ่แห้ง
คู่เท่าไหรก็
ห้าบาท
บ้านได้เขา
อยู่บ้านมัดละสาม
เฮ้ยไปลกการรับจ้างปะ
เขาเขาเขาลกคู่ละเจ็ดละแปดพอแห้ง
อยู่บ้านมัดละสาม
คนละหก
มัดละสามบาท
ของใครจ้ะ
เพื่อไปล็อกการรับจ้างสองคนเฮาแบ่งกัน
ไปมาซุ
ร้อยหนึ่งก็ได้สามร้อยมัดละสามบาท
กูบอโลกด้วยกูจะเป็นผู้มาดให้
พอได้อันค่าบัตรเติมเงินเนาะ
เออแม่นความเจซีมัดกะไว้
เออ สี่สาวไปบุกตะกร้าจังว่าเลิศบ่จัก
คอยจะมัดกะ
กูเป็นผู้มัดสู้โลกโลด
เฮ้ยผู้หนึ่งลกสองคนลกผู้หนึ่งมัด
กูมัดแต่ที่มัด
โอ้ยสามคนยังบริษัทเจซี
สี่คนผู้หนึ่งลกสองปะน่ะ
อยู่ซ้ายสิไป
พอแล้วเป็นมัดเป็นเมาะ
<laughs>
โลกการรับจ้าง
ก็เธอจะไปรับจ้างบัดนี้
มันจะคือบ่สู
สิไปลกการับจ้างพอได้ซื้อบัตรเติมเงินถ่ายคลิปให้เบิ่งนั่นแหละ
บ่คือสู้ยันเล็บหา
เออ บ่แม่นแต่มีแต่สี่สาวเด้อพี่น้องก็มีในโทรศัพท์นำเด้นี่
<laughs> มันสิคืออยู่บ่พี่นิกเป็นโรคการรับจ้างนี่นะ
จักว่าคือบ่จักเฮ้ย
โอ้ยหาสิได้ซุมันสิได้ขายาบ่มีแต่อีมาง่อย
สุว่าอะไอ้โลกก้าแล้วว่าเข้าโลกบาเด้อ
อีน่ะก็มาเลงปอด อีน่ะก็มาเลงปากมดลูก
อ้าวบ่
กูก็มาเลงอีหยัง <laughs> อีนี่อีนี่มาเลงปอดอีน่ะมาเลงปากมดลูก
กล้าถ้ามันยาวมันคน
มาเลงตับ
เขาตกวัน
กล้าถ้ามันพอดับ
ฮะ
เบิดอีน่ะก็มาเลงหยังมาลองจอกจอย
จะ อันนี้มันเล็กก็บ่ลกก็ก้อยแล้ว ถึงฝนน้อยเดียวก็ใกล้แล้วแหละ
ขอบคุณค่ะ ส่งมายามนี้คือสิผลยามแรกจะได้ใส่
เขาจะประกวดนางงามขี่มาเฮงอยู่นะ
เพราะว่ายามนี้สิได้
<laughs> จัง
เออ
จุกอย่างเดียวเพราะว่าลงนา
แม่น ตื่นมากก็ม่วนไว้แล้วผมก็ได้
ได้ได้
อีนะห้องมึงเนี่ยมาแล้วก็จักหนีไปตายทางใดเบิดไม้เฮาเฮ็ดกินอยู่ผู้เดียวเฮ็ดแล้วสิไปตักไปกินผู้เดียวซะบ่นี่ เออกัดแหวกแหวกแหวกมันหายไปเลยหายไปโหลดคลิปบ่สุไปใส่เบิดแล้วบ่กินบ่ข้าวนี่นานให้นางเฮ็ดกินอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยผีก็หนีเบิดเลย
<laughs> พี่เข้าป่า
นี่พี่น้อง นางสิผัดนางลวกแล้วเรียบร้อยนางลวกก่อนนางจังผัด
อันนี้ได้นั่งจำเครื่อง
นางสาวเผ็ดๆโลด
เออ
บ่ได้พวก
แกล้งมัน
ตายใส่ไปอีก
<laughs> แกล้งมัน
แกล้งพวกนี้ไปใส่เผ็ดๆโลดเผ็ดว่าพริกนี่เหรอ
บ่เผ็ดเจ๊เจ๊พริก
บ่เอาพวกเราพริกบ่เผ็ดพี่น้อง
บ่เผ็ด
พริกซื้อเอาบ่
พริกชื่อพริกโอ้ยพริกโลละสามบาทพี่น้องเอ้ยจนเครื่องถุงอันนั้น
ถุงเท่าใดนะ พริกเขียว โอ้โลหนึ่งก็ได้หลายเนาะสามบาทพริกเขาเจ้าปลูกแถวบ้าน
สาบาทได้เนี่ย
แต่บ่ค่อยงามปานใด
ของพริกมันป่ายได้หมากป่ายมันเขาเก็บ
เนาะ
ขายมันพอมันเบิดมัน
นากะก้าเบี้ยบักพริกไว้อยู่สองร้อย สามร้อยเบี้ยนะสิปลูกจะสิเป็นหมากผมเป็นเด้อมันได้ใหญ่อยู่พี่น้องผัดกะเพรากุ้งผัดผักบรอกโคลีกุ้งพี่น้องเอาเผ็ดๆโลดเอาแบบพวกนี้ตาแตกเลยเอาเผ็ดๆนะพี่น้องมันจังบ่เปลืองไปเห็ดหยังกันอยู่คนสมเสียไปโหลดคลิปอะ
ตัก
โหลดคลิปก็ยากนะพี่น้องว่าว่ามันบ่มีสัญญาณต้องไปหาอยู่จุดที่มีสัญญาณโหลดที่หนึ่งก็เป็นชั่วโมงเสียบัตรคลิปหนึ่งก็เสียบัตรเป็นใบไปเลยพี่น้องเติมเงินลาวนะบัตรบัตรละสี่สิบบาทเน็ตกลางสมัครได้แต่แบบเดียวบ่ได้มีแบบว่าให้เลือกหลายกิกหลายหยัง สิบพันกีบได้หกพันเมกะไบต์ค่ะโหลดคลิปคลิปเดียวก็เบิดละจ้ะพี่น้องเพื่อจะได้คลิปหนึ่งโหลดก็โหลดดนแห้งสัญญาณบ่ดีบางทีห้องน้ำน่ะครึ่งชั่วโมงพอได้โหลดคลิปนะ
จ้า
เพื่อจะได้คลิปหนึ่งนะดนสัญญาณบ่ได้เด้สัญญาณอยู่นี่สามขีดคันอยู่บ้านนะได้อยู่
สัญญาณลายขีดโหลดเขาเดี๋ยวเนาะเอาไปเนี่ย
คันสัญญาณหลายกะสิบนาทีแต่อยู่นี่เนี่ยเกือบครึ่งชั่วโมงเพื่อสิแล้วพี่น้องเพื่อจะได้คลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ยถ่ายแล้วก็ต้องมาตัดต่อแล้วก็ต้องมาโหลดพี่น้องก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้ส้มได้แย่งนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้กับบ่มีอย่างไรอยู่นะอำมาราเสร็จกินให้พวกเราผีกินพี่น้อง
ถ้าเฮ็ดกินคืองามแต่
เอาก็คนผู้จบผู้งามเนาะก็เป็นสาวเรียบร้อยจักหน่อยพี่น้องก็บ่เรียบดอกเสร็จกินมาพอละตัดเลยเสร็จแล้วพี่น้องเห็ดกับข้าวให้พวกผีกินเสร็จแล้วไปใส่อีกแล้วยังบ่แล้วอยู่โหลดคลิปนะบ่พี่น้องนี่เด้อนางเป็นแม่ครัวจ้าผัดมักกะลีใส่กุ้งอันนี้ตำกุ้งสุกจ้าครับบ่ค่อยกินกุ้งดิบแต่ว่ากุ้งมันมักไก่เขาสีดพรมมารินหลายพี่น้องกินสุกๆนี่แหละ นี่จ้าแต่แรกก็อยากกินตำกุ้งสดอยู่แต่บ่กล้ากินนี่เนาะมาเด้อกินข้าวสิสิงสถิตอยู่ต้นหมักส้มเสียวนั่นบ่แล้วแล้วข้าวก็สุกแล้วสองเพื่อนเพิ่นไปโหลดคลิปบ่พี่น้องผู้อยู่ใต้ต้นหมักส้มเสียวผู้สูแม่นสูหลักเอากันเองแล้วบ่สูเฮ้อคือป้าบักส้มเสียวคือหยุกหยุดหยุดอยู่ของข้าเลยเอากันเองบ่
เล่าใกล้เลยแล้วยัง
เราไก่ไก่คนลาย
โอ้ยไปหาไก่กิน
ข้าวเจ้าพี่น้องสุกเราข้าวเจ้าก็ได้หุงหมอนี่เลยโอ้ยพอกินมันเอาข้าวขึ้นหน่อยเถอะบอกไว้หุงหลายๆเรียบร้อยจะไปกินข้าวเลยเด้อจ้าพี่น้อง
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะตำกุ้งนะเจ้าค่ะก็มีตำกุ้ง
มาแล้ว มะเขือเทศบ่มีพี่น้องยามนี่มันของบ่ค่อยครบกับตำก็สิบ่แซ่บจักหน่อยเนาะ
กูชิมไม่ได้ปะ
ซีมโหลด
ขอชิมหน่อยด้วย
พี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
สวัสดีค่ะ
ต่อคลิปเจอมลาค่ะ
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามเลยเด้อจ้าพี่น้อง
ชิมแล้วนะ ชิมแล้วนะ
ขอบคุณหลายๆจ้าซิมนะจ้า
มากินเบิดเลยเด้กันไล่ตีว่านนี่นะ
แล้วก็ขอบคุณเอื้อยใหญ่เอื้อยไข่แก้วเด้อสำหรับโซลาร์
ไม่ เอ้ย
กินว่าแม่มัน
เซลล์นางซื้อแล้วเรียบร้อย
กินจนเบิดน่ะ
สองพันหกร้อย บาทจ้าพี่น้องโซลาร์
แม่เห็นไปใส่ซะ
จักแล้ว
เซลล์นางไปซื้อมาแล้ว
แม่นบ่อยู่
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญเด้อจ้า
ปิดไข่ลายจนมัน
ร่ำรวยร่ำรวยจ้า
โซลาร์เซลล์
โช
พี่น้อง
ซื้อมาแล้วคือบ่เปิด
มันสิออกแล้วลูก
ใช้